บิ๊กมี keyword ง่ายๆ ถ้าคุณรู้ keyword เนี้ย คุณจะสามารถที่จะทำเป้าหมายของคุณให้เป็นจริง G เท่ากับ W H D L งงใช่ไหมว่าคืออะไร ตัวบิ๊กก็คงงงเหมือนกันเนาะ ถ้าบิ๊กแบบยังไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลนี้นะครับ G หรือ Goal นะครับ ก็คือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เป้าหมายของเรานะครับ ถ้าบิ๊กจำแนกเป็นหัวข้อใหญ่ๆ ก็จะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อที่คนต้องการตั้งเป้าหมาย หนึ่ง ก็คือตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของเงิน สอง ตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ สาม ตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของ body หรือการพัฒนาตัวเองนะครับ และ สี่ ตั้งเป้าหมายเพื่อที่เราจะพัฒนา skill ของเราให้ไปและก้าวกระโดดกว่าที่เราต้องการที่จะเป็นนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเป้าหมายอะไรไว้กันบ้าง เราจะมาบอกสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถสำเร็จใน สี่ สิ่งหรือในมากกว่านั้นนะครับ ที่คุณต้องการที่จะตั้งเป้าหมาย แต่เป้าหมายอันเนี้ยต้องเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องเกี่ยวกับตัวของเราด้วยนะ ถ้าเราไปคาดหวังให้คนอื่นจะต้องมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ บิ๊กมองว่าอันเนี้ยไม่น่ารัก แล้วก็มันจะไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเขาก็มีความคิดของเขา เราไม่สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนความคิดของใครได้ครับ เรามารู้จักกับตัวแรกกันนะครับ ตัว W หรือ Why ทำไมคุณจำเป็นที่ต้องทำเป้าหมายตามสิ่งเหล่านั้น เวลาที่เราเซตเป้าหมายบางอย่างครับ แล้วเราตั้งว่าโอเค ฉันต้องการที่จะลดน้ำหนักให้ได้ภายใน สอง เดือนนี้ แต่เราแค่ตั้งว่าเราต้องการจะลดน้ำหนัก แค่นั้นสำหรับตัวบิ๊กบิ๊กมองว่ามันไม่พอครับ เราต้องมี why ว่าทำไมฉันถึงต้องลดน้ำหนักภายใน สอง เดือนนั้นให้ได้ แล้วทำไมฉันจำเป็นที่จะต้องลดการรับประทานอาหาร ทำไมฉันจะต้องออกกำลังกาย ทำไมฉันจะต้องทำตืดๆๆๆๆด้วยขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะทำให้มันไปสู่จุดนั้น เมื่อเรารู้ว่ามันสำคัญสำหรับเรามาก มันจะเป็น why ที่เข้มแข็งที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ทำในสิ่งที่ขัดขวางเป้าหมายหรือการประสบความสำเร็จครับ เวลาที่เราถามนะครับ ให้เราถาม why หรือทำไมให้ลึกที่สุดจนสุดท้ายแล้ว มันสามารถตอบได้ทุกคำถาม ถ้าวันนี้คุณยังตอบคำถามในสิ่งที่คุณต้องการตั้งเป้าหมายไม่ได้ ว่าทำไมคุณถึงต้องทำ นั่นแปลว่าคุณอาจจะไม่ได้ต้องการมันมากเพียงพอครับ ดังนั้นถามลงไปให้ลึกถึงความต้องการของเราว่าเราต้องการทำสิ่งสิ่งนั้นเพื่ออะไร ตัวต่อมาครับ H หรือ How การทำอย่างไร การตั้งเป้าหมายครับ ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการทำไม แต่เราไม่รู้วิธีการทำว่าเราทำอย่างไร มันจะไม่มีทางประสบความสำเร็จครับ บิ๊กขอยกตัวอย่างการลดน้ำหนักว่าถ้าเราต้องการลดน้ำหนัก แต่เรายังทานเหมือนเดิม เรายังใช้ชีวิตยังไม่สามารถปรับเวลานอน หรือยังทานอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ มันก็จะมีแค่เหตุผลว่าอะเราทำเพื่ออะไร แค่นั้น แต่ถ้าเราไม่ how ไม่หาวิธีการ เราไม่หาข้อมูล เราไม่เลือกที่จะหาว่าอะเราจะต้องทานอะไร จะต้องออกกำลังกายแบบไหน เพื่อฟิตกับ body ของเรา บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการที่เรามีน้ำหนักที่แบบมากเกินไป การวิ่งมันจะทำให้เราปวดขา การที่เราไปยกน้ำหนักมันจะทำให้เราปวดหลัง แต่บิ๊กเชื่อครับว่าการออกกำลังกายทุกอย่างเนี่ยมันจะมีวิธีการที่เหมาะสมกับคนนั้นๆสำหรับตัวบิ๊กก็เช่นกันที่ตัวบิ๊กเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะออกกำลังกายอะไรที่มันหนักได้ แต่ถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้ว่าเราควรจะเริ่มจากตรงไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะทำให้เราครับสามารถที่จะทำอย่างไรเพื่อไปสู่ goal ของเราครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ D หรือ do do แปลว่าทำครับ คุณรู้แล้วว่าคุณทำทำไม คุณรู้วิธีการแล้ว แต่คุณไม่ลงมือทำสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่สามารถเกิดได้ เช่น โอเค เราหาข้อมูลมาแล้วว่าเราจะต้องไม่ทานอันนี้ อันนี้ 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 แต่เราไม่ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราวางแผนมา ที่เราถามเหตุผล ที่เราหาวิธีการ มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นถ้าคุณไม่ทำ แล้วคุณจำเป็นครับในการที่คุณทำอ่ะ คุณต้องใช้ความอดทนอย่างสูง เพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายของคุณได้ สิ่งที่คุณทำน่ะ หรือคุณต้องการที่จะปรับเปลี่ยนมัน ถ้าคุณทำต่อเนื่องใน ยี่สิบเอ็ด วันอย่างสม่ำเสมอครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยบางอย่างของคุณ ลองสังเกตนะครับ เวลาที่เราทำอะไรต่อเนื่องกันนานๆๆๆเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เป็นความเคยชินของเรา แล้วเราจะทำกับมันไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่าร่างกายของเรา มันได้ทำการเรียนรู้และ memory ไว้หมดแล้วนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจากที่เราทำก็แล้ว หลังจากที่เราหาข้อมูลว่าทำอย่างไร ตอบเหตุผลว่าทำเพื่ออะไรเพื่อไปสู่ goal ของเรา สิ่งสุดท้ายครับ อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในครั้งแรก ถ้าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในครั้งแรก บิ๊กขอยินดีกับคุณด้วยนะครับ เพราะว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะความกลัว เอาชนะความอดทน ความขี้เกียจที่มีข้อแม้ต่างๆของคุณได้ จนคุณสามารถ success หรือประสบความสำเร็จครับ แต่ถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ แล้ว why ของคุณมันชัดว่าคุณทำเพื่ออะไร แล้วต้องการมันมากขนาดไหน ตัวสุดท้ายครับ มันจะเป็นตัวที่จะทำให้คุณสามารถที่จะไปต่อกับเป้าหมายของคุณได้ นั่นก็คือ L หรือ Learn ครับ การเรียนรู้สิ่งที่เราผิดพลาด มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถไป goal หรือไปเป้าหมายต่อไปได้ดีมากขึ้นครับ ถ้าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง และความผิดพลาดของคนอื่นว่าเราลองวิธีนี้ไปมันไม่ได้ บิ๊กเชื่อครับว่ามันยังมีช่องทางอื่นๆ หรือมันยังมีวิธีทางอื่นๆ ที่จะทำให้เราไปสู่ goal ได้ อย่างที่สุภาษิตไทยที่เขาพูดกันครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น และถ้าคุณสามารถเรียนรู้และเรียนกับมันได้ คุณจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งได้ครับ นี่ก็เป็นวิธีนะครับที่บิ๊กมาแชร์ให้กับทุกๆคน หวังว่าทุกๆคนจะนำไปลองปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณนะครับ และถ้าคุณมีเรื่องราวที่อยากจะแชร์ มีเรื่องราวที่อยากจะบอกเล่า หรือมีคำถามที่สงสัย สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ด้านล่างนี้เลยนะครับ บิ๊กจะตอบและอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบิ๊กนะครับ บิ๊กเนี่ยนอกจากการทำคลิปเกี่ยวกับการให้ข้อมูลแล้ว บิ๊กยังทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ reaction หรือคอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งสามารถเข้าไปดูในช่องของบิ๊กได้นะครับผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe หรือมาคอมเมนต์ใต้ด้านล่างเพื่อที่เราจะได้พูดคุยกันนะครับว่าคุณคิดอย่างนี้ เราคิดยังไง และเราจะหาทางออกเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของคุณได้ครับสำหรับวันนี้ตัวบิ๊กขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สวัสดีครับ